สวัสดีครับผมจารย์ต๊ะผีแดงนะครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ ผลบอลเมื่อคืนนะครับ VIP ในกลุ่มนะครับ กินเต็มเหมือนเดิมนะครับสเต็ป3เสีย 1 ได้2นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ชอบตัวไหนกันบ้างนะครับ ไปกันที่คู่แรกเลยนะครับ คู่แรกนะครับลีกโคปาเดเลเยอสเปนนะครับคู่ระหว่างเรอัลเบติสนะครับเจอราโยเบลากาโนนะครับฟันธงนะครับต่อเรอัลเบติสนะครับผมส่วนคู่ที่2นะครับลีกคัตขับนะครับคู่ระหว่างอาแจอัสดัมเจอเอซอักมานะครับผม ฟันธงนะครับให้ลองอักมานะครับผมส่วนคู่ที่3นะครับคู่ระหว่างอโมตินตอนนะครับเจอวอลลอสนะครับลีกกีซูเปอร์ลีกนะครับผมฟันธงให้ลองวอลลอสนะครับผมใครที่ชอบผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครสนใจนะครับเข้ากลุ่ม VIP นะครับอยากได้บอล VIP 1 ตัวเน้นๆนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะครับคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยหรือว่าทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Line นะครับถ้าเจอลิงก์ของจารย์ต๊ะผีแดงก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ